โอเคเห็นแค่มือไง
ห้ามเห็นหน้าเด็ดขาด
โอเค
ป้า
ขายข้างล่างเนี่ย
แอบถ่ายแก ไม่เอาเนาะ อ๋อ ล้างมือก่อนปะ
ไม่เป็นไรก็มันสูตรเดียวกันนะ อันนี้งาอะไร
หน้าขาว
งาขาว
ใช่
หมักหมูงาขาวก็งาดำวันนี้เราจะหมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะกิน
เพราะ พอหนึ่งชั่วโมงปุ๊บเราก็จะได้กิน ถ้าเกิดข้ามคืนก็ได้ ถ้าข้ามคืนมันก็จะเข้าเนื้อมากขึ้น นี่
เข้าเนื้อมากเพราะว่าคนสวยทำ
อือ
แค่นี้แหละ อร่อยสุด
ส่วนผสมก็มี น้ำตาลทรายน้ำมันงา งาขาวงาดำ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ไข่ ไข่ไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราจะได้หมู หมัก
ๆแบบร้านหมูกระทะ
ไม่ค้าหมูกระทะกระทะเหล็ก เชฟกระทะเละ
โคตรเข้าเนื้อเลยเนี้ย
น่ากินมาก นี่แหละ เป็นเด็กเป็นเป็นคนโตแล้วต้องทำกับข้าวอร่อยทำข้าวเป็นแล้วลูก
สวยจบ
อืมอืมคล่องแคล่ว ดีมาก อ่ะ
อืม
ต่อไปก็ซีลไว้ พอเข้าเนื้อยังให้ให้ให้พอเลย เหนียวพอดียังทั่วยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้วนะ อ่าแบให้ทั่วโอเคคราวนี้มันก็จะเข้าไปในหมู นุ้งก็จัดให้ทั่วลูก สวยงามพระรามแปด โอเค
แกนทักมา มาไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้หลาย
แกนทักมา
สุดเลยลูก อ่ะม้วนปั๊บ ล็อกตูดปึ๊บดีมาก ให้ตึงๆโอเคดึงให้ตึงๆ อย่าให้อากาศเข้าได้ถ้าเกิดอากาศเข้าได้แล้ว กลิ่นของตู้เย็นมันจะเข้ามามันจะทำให้เสีย เสียรสชาติของอาหาร พี่แกนรักทักมาว่าไง
ไม่รู้
ให้ตึงดึงให้ตึง โอเคให้ตึงทุกมุมนะเก็บมุมให้เรียบร้อยอย่าให้อากาศเข้าได้เด็ดขาด เยี่ยม อันนี้เป็นงาดำ งาดำนี่ตามหลักสูตรแล้วเราต้องคั่วก่อนนะฮะแต่ว่าอันนี้เราไม่คั่วเราเราซ้อมก่อน คั่วให้มันหอม รวบเข้าใต้ท้องโอเค ตอนนี้มังกรพี่ไกด์กำลังทำหมูกระทะให้มังกร
เอาแม่
หมักหมู
แม่
ฮะ
แม่
แม่ แม่ไปเชียงใหม่
อ๋อ เอาเหรอ
ไปไปแล้ว ก็ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ตื่นแต่เช้านะพวกเนี้ย
พอหมักก่อน
ไปแช่แช่ตู้เย็นลูก ตู้เย็นจัดให้เรียบร้อยก่อน ให้มันวางได้สองถาดเลยลูก
แม่ไป